สวัสดีครับพบกับผม Diamond Phachara
และฝนพัฒนันค่ะกับลึกลับจับมาเล่า อี พี ที่
สองร้อยหกสิบสอง ครับ
หายหน้าหายตาไปกันไปนานเลยนะคะ หวังว่าหลายคนเนี่ยคงจะคิดถึงคลิปของพวกเราเนาะ
คงจะยังไม่ลืมหน้ามากกว่า
<laughs> ยังหรอก
เออมีคนแบบมาทวงคลิปยาวของเราเยอะมากๆอืม
จริงไหม เราก็ต้องจัดไปค่ะอาทิตย์นี้นะคะ จัดไปสักหนึ่งคลิปเนาะ ก็ช่วงนี้อยู่ในช่วงเขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม
ปรับเปลี่ยนงานไหม ไม่สิก็คืองานเดิมแหละ
ใช่
แต่ว่ามันจะมีความแบบงานเยอะขึ้นหนักขึ้นนะคะ มันเลยทำให้พวกเราเนี่ยไม่ได้มีเวลาที่จะแบบว่ามานั่งตัดนั่งอัดอย่างต่อเนื่องเนาะ
อืม
มันเลยเหมือนกับว่าจะขาดช่วงขาดตอนไปบ้าง
ใช่แล้ว แต่เราก็พยายามที่จะหาเวลาเนาะ แบบทำสคริปต์วันละนิดวันละหน่อย จนสุดท้ายเนี่ยก็พยายามที่จะปล่อยออกมา
ค่ะ
คือถึงแม้จะช้าบ้างก็ขอโทษทุกคนนะครับที่ให้รอนาน ซึ่งเรื่องราวในวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจ เพราะว่าเราไปเจอมาว่าเรื่องราวเกี่ยวกับโครงการลับของรัฐบาลสหรัฐเนี่ย
อืม
เราอาจจะเคยได้ยินมีชื่อหลายโครงการมากเลย ไม่ว่าจะเป็น Area ห้าสิบเอ็ด หรือว่าจะเป็นแมนฮัตตันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือมันเยอะมากๆเลย
ค่ะ
เราก็เลยไปเจออีกหนึ่งเรื่องราวหนึ่งนะครับ ที่ถูกนำไปสร้างเป็นเกม ถูกนำไปสร้างเป็นหนัง
อืม
อืม แล้วก็ถูกนำไปสร้างเป็นซีรีส์ชื่อดังมากๆ ก็คือ Stranger Things นั่นเอง
ใช่ แล้วจะบอกนะคะว่า อี พี นี้เนี่ยมันก็ตรงคอนเซปต์กับรายการเราเนาะ ลึกลับแน่ๆ เออซึ่งไอโครงการที่ว่าเนี่ยค่ะ
อืม
มันเป็นเรื่องราวลึกลับที่ทำอะไรกันแน่นะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องไปรอฟังกันค่ะ
ใช่แล้ว ก่อนที่จะไปเริ่มฟังเรื่องราวในวันนี้เนี่ย เพื่อนๆก็อย่าลืม
กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราเหมือนเดิมเลยนะคะ
เรื่องราวในวันนี้จะน่าสนใจขนาดไหนไปติดตามกันต่อในลึกลับจับมาเล่า อี พี นี้ครับเรื่องราวโครงการลับของรัฐบาลนี้นะครับ มันเนี่ยถูกเป็นที่รู้จักกันนะครับ เนื่องมาจากโครงการลับอีกอันหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อว่าโครงการฟิลาเดลเฟีย หรือว่า Philadelphia Experiment นะครับ ซึ่งเป็นโครงการลับของรัฐบาลสหรัฐอเมริกาที่ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงเลยทีเดียวนะ เพียงแต่ว่าโครงการนี้ที่นำนำมาเล่าให้กับทุกคนฟังนะครับ มันมีชื่อว่า Montauk Project นะครับ โดยที่มันเป็นหนึ่งในโครงการที่มีชื่อเสียงในยุคนั้นมากๆเลยนะครับ เพียงแต่ว่าคนไทยเนี่ยอาจจะมีคนน้อยคนมากๆนะครับ ที่จะเคยได้ยินชื่อของโครงการนี้โดยที่โครงการนี้เองนะครับ เป็นโครงการที่ถูกระงับลงนะครับ เนื่องจากว่ามีเจ้าหน้าที่บางส่วนนะครับ ที่ได้แอบเอาเรื่องราวหรือว่าแอบเอาโปรเจกต์ที่อยู่ในนั้นเนี่ยนำออกมาเผยแพร่ให้สู่สาธารณชนได้รับฟังนะครับ โดยที่โครงการนี้เองนะครับ ถูกพัฒนาขึ้นในแคมป์ฮีโร่นะครับ ซึ่งเป็นฐานทัพลับของกองทัพสหรัฐนะครับ ที่ตั้งอยู่ตรงปลายสุดของเกาะลองไอซ์แลนด์ในเมืองมอนทอกของรัฐนิวยอร์กนั่นเองนะครับ ในโครงการนี้เองนะครับ จะมีพวกการทดลองที่ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงหลายอันเลยนะครับ อันแรกเลยก็คือ เก้าอี้ Montauk หรือว่า Montauk Chair นะครับ เก้าอี้นี้นะครับถือได้ว่าเป็นหนึ่งในการทดลองที่มีชื่อเสียงที่สุดของ Montauk เลยนะครับ เพราะว่าเทคโนโลยีนี้นะครับว่ากันว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่นำเอามาพัฒนาปรับปรุงขึ้นจากมนุษย์ต่างดาวนั่นเองนะครับ โดยใช้หลักการในการขยายสนามพลังจิตจากสมองของมนุษย์ พูดง่ายๆก็คือมีการใช้พลังงานที่ออกมาจากสมองของมนุษย์ออกมาเป็นพลังจิตนั่นเองนะครับ โดยเก้าอี้นี้นะครับจะถูกเชื่อมต่อกับเครื่องขยายสัญญาณและคอมพิวเตอร์ที่สามารถถ่ายทอดภาพจากสมองของผู้ทดลองออกมาได้เป็นภาพเสมือนนะครับ แล้วก็หากผู้ทดลองเนี่ยมีการนึกถึงเวลาหรือก็สถานที่แห่งใดเนี่ยเครื่องนี้นะครับจะสามารถเปิดประตูมิตินะครับแล้วก็เดินทางไปยังสถานที่นั้นได้แบบทันทีเลยทีเดียวนะครับ โดยว่ากันว่าเคยมีการเปิดประตูมิตินี้ออกมานะครับ แล้วปรากฏว่าก็ได้มีสิ่งมีชีวิตที่อยู่ตรงกลางระหว่างประตูมิตินี้เนี่ยเดินออกมานะครับ เออจึงทำให้โครงการนี้เนี่ยต้องยุติไปในที่สุดนะ อันที่สองนะครับก็คือการเดินทางข้ามเวลาหรือว่า time travel experiment นะครับ โดยมีการกล่าวอ้างว่าโครงการมอนท็อกนี้นะครับเคยสามารถเดินทางข้ามเวลาได้ด้วยการทดลองนะครับ โดยที่ใช้จิตของผู้เข้าทดลองเนี่ยในการเป็นตัวเปิดประตูมิติ ซึ่งทำให้ข้ามไปสู่เวลาอื่นได้นั่นเองนะเออพูดง่ายๆคือเหมือนกับเปิดประตูมิติแล้วก็เป็น time machine นะครับ โดยว่ากันว่าเคยมีการส่งคนนะครับไปสำรวจทั้งอดีตแล้วก็ในอนาคตแล้วด้วยนะครับ โดยว่ากันว่าในการทดลองนี้เนี่ยที่มันต้องหยุดไปเป็นเพราะว่าผู้ทดลองส่วนใหญ่ที่ถูกส่งไปนะครับ มันก็จะมีการส่งพวกข้อมูลส่งพวกสัญญาณอะไรต่างๆ กลับมานะครับ เพียงแต่ว่ามันกลับมาได้เพียงแค่เท่านั้นนะครับ แต่ตัวผู้ทดลองเนี่ยไม่เคยได้กลับมานะครับ โครงการนี้เนี่ยจึงได้ยุติลงไป อันที่สามนะครับคือ mind control นะครับ หรือการใช้พวกการควบคุมกระแสจิตนั่นเองนะครับ โดยอันนี้เนี่ยจะแตกต่างจากอันแรกเนาะ อันแรกจะเป็นการใช้พลังจิตในการแบบควบคุมนู่นนี่นั่นแล้วก็เปิดประตูมิติ แต่อันนี้จะเป็นการควบคุมจิตนะครับ โดยมีการใช้คลื่นวิทยุความถี่ต่ำนะครับในการกระตุ้นสมองของมนุษย์เพื่อสร้างภาพหลอนนะครับ รวมไปถึงสิ่งต่างๆที่มนุษย์กลัวหรือมนุษย์คนนั้นกลัวเนี่ยเพื่อใช้ในการควบคุมพฤติกรรมต่างๆนะ โดยโปรแกรมนี้เองนะครับว่ากันว่ามีการลักพาตัวเด็กๆนะจากพวกสถานเด็กกำพร้าอะไรอย่างนี้นะครับมากกว่า หมื่น คนเลยทีเดียวนะครับเพื่อนำเอามาเข้าโปรเจกต์นี้นะมาทดสอบในการแบบใช้พวกกระแสจิตในการสร้างภาพหลอนต่างๆนานานะคือถ้าเราเคยเห็นในหนังนะครับก็คือใช้พลังจิตในการแบบทำให้คนนั้นเนี่ยเห็นสิ่งที่คนที่ใช้พลังจิตเนี่ยต้องการจะให้เห็นหรืออะไรทำนองนี้นะครับออกมาเยอะแยะมากมายเลยนั่นคือหนึ่งในการทดลองของโครงการนี้นั่นเองนะครับอันที่สี่เนี่ยก็คือการทดลองสร้างอาวุธทางจิตนะครับแล้วก็ใช้ทหารที่แบบเหนือมนุษย์นะครับพวกเขาเนี่ยเคยพยายามจะสร้าง super soldier นะครับก็คือเหมือนกับกัปตันอเมริกาอะไรทำนองนั้นนะที่สามารถทำลายเป้าหมายได้ด้วยการใช้พลังจิตโดยเฉพาะคือกัปตันอเมริกาคือฉีดเซรุ่มใช่ไหมทำให้ร่างกายแข็งแรงแต่อันนี้เนี่ยใช้พลังจากการใช้จิตนะครับในการควบคุมหรือใช้เป็นอาวุธนั่นเองซึ่งสามารถใช้ในการหยุดการเต้นหัวใจของศัตรูที่อยู่ในระยะไกลนะครับหรือแม้กระทั่งสามารถทำให้เครื่องบินเนี่ยตกลงมาได้เลยนะเออ ซึ่งมันก็ทำให้พวกคนที่เป็น super soldier ในด้านพลังจิตเนี่ยสามารถใช้พลังจิตในการแบบโหโจมตีสิ่งนู้นพังสิ่งนี้ได้นะ เหมือนกับเราดูแบบ X-Men อ่ะเออพูดง่ายๆเห็นภาพนะครับ อันที่ห้าเนี่ยก็คือการทดลองสื่อสารกับมนุษย์ต่างดาวนั่นเองนะครับ ว่ากันว่ามีการสื่อสารกับมนุษย์ต่างดาวที่มีชื่อว่า The Grey นะ The Grey เนี่ยคือมันดังมากๆนะ เพื่อนๆฟังชื่อ The Grey เอ๊ะบางคนอาจจะรู้จักนะครับ แต่ว่าถ้าไม่รู้จักเนี่ยให้นึกภาพมนุษย์ต่างดาวที่รูปร่างเป็นสีเทา หัวล้าน ตาสีดำใหญ่ๆอ่ะแล้วตัวผอมๆอ่ะพอจะนึกภาพออกแล้วใช่ไหมครับทุกคน ไอสิ่งมีชีวิตแบบนั้นเนี่ยที่หลายๆคนบางคนเรียกว่า ยู เอฟ โอ จริงๆแล้วมันถูกเรียกว่า The Grey นั่นเองนะครับ โดยว่ากันว่าไอการทดลองในการใช้พลังจิตนี้เนี่ยมันเคยสามารถแบบใช้พลังจิตในการสื่อสารกับเจ้า The Grey นี้ได้นะครับ เพราะว่า The Grey เนี่ยเขาบอกว่ามันมีภาษาที่จะต้องสื่อสารกันทางกระแสจิตเท่านั้นนะ พูดกันไม่รู้เรื่อง เออ พูดง่ายๆเลย ซึ่งหนึ่งในการทดลองของโครงการนี้ก็คือการทดลองในการคุยหรือการสื่อสารกับ The Grey นั่นเองนะครับอันที่หกนะครับ อันนี้ไม่ใช่การทดลองนะ แต่มันเป็นเหตุการณ์ที่มีความผิดพลาดเกิดขึ้นกับโครงการมอนท็อกนี้นะครับ นั่นก็คือ Montauk Monster หรือว่าสัตว์ประหลาดแห่งมอนท็อกนั่นเองนะครับ โดยในปี สองพันแปด เนี่ยว่ากันว่าเคยมีคนไปพบกับซากของสัตว์ประหลาดที่ถูกค้นพบที่บริเวณชายหาดใกล้กับฐานทัพแคมป์ฮีโร่ซึ่งเป็นที่ตั้งของโครงการมอนท็อกนั่นเองนะครับ โดยมีลักษณะที่มีหน้าตาคล้ายๆกับหมู คล้ายๆกับมนุษย์ คล้ายๆกับนกนะ เออ ว่าว่ามันก็คือสัตว์ประหลาดที่เกิดจากการทดลองโดยโครงการมอนท็อกนั่นเองนะครับ โดยที่หลังจากนั้นเนี่ยข่าวนี้เนี่ยมันก็ออกไปทั้งแบบทฤษฎีสมคบคิดเยอะแยะมากมาย บางคนเนี่ยก็บอกว่ามันอาจจะเป็นสัตว์ที่แบบร่างกายมันผิดปกติทาง ดี เอ็น เอ นะ บางคนก็บอกว่ามันคือสิ่งที่หลุดออกมาจากโครงการมอนท็อกนั่นเองนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับมันก็คือสิ่งที่ถูกทดลองภายใต้โครงการมอนท็อกซึ่งอยู่ภายในแคมป์ฮีโร่ แคมป์ฮีโร่เนี่ยเพื่อนๆฟังแล้วอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่เลย เพราะมันไม่ค่อยคุ้นหูคนไทยเนาะ ถ้ารู้จักก็จะเป็นแบบ Area ห้าสิบเอ็ด อะไรทำนองนั้นนะแคมป์ฮีโร่คืออะไร แคมป์ฮีโร่เนี่ยคือสถานที่ที่อย่างตอนแรกที่บอกไปนะมันคือฐานทัพที่ทางอเมริกาเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อทดลองอะไรต่างๆนานานะครับภายในรัฐนิวยอร์กนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วที่นี่เนี่ยมันเต็มไปด้วยทั้งพวกห้องใต้ดินแล้วก็ทางเดินลับต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะ โดยที่มีเสาสัญญาณเรดาร์ยักษ์ที่เคยใช้ได้จริงนะครับในช่วงสงครามเย็นอีกด้วย โดยที่ปัจจุบันเนี่ยมันก็กลับกลายมาเป็นอุทยานที่ประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ อันนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเข้าไปเยี่ยมชมได้จริงหรือเปล่านะ เพียงแต่ว่าในบันทึกเนี่ยบอกว่าประชาชนสามารถเข้าไปเดินดูได้ แต่คิดว่าน่าจะไม่สามารถเข้าไปเดินดูได้ทั้งหมดหรอก อาจจะเป็นแค่บางโซนเท่านั้นแหละ โดยที่น้ำมันเล่ามาทั้งหมดนี้นะครับ มันเป็นสิ่งที่หลุดออกมาจากทั้งทางสื่อเอง ทั้งทฤษฎีสมคบคิดเอง แล้วรวมไปถึงคนที่เคยทำงานในโครงการมอนท็อกเนี่ยเป็นคนออกมาเหมือนมาเล่ามาบอกต่อมาเขียนบทความนะครับ แล้วมันก็เลยได้รวบรวมเอาเรื่องราวเนี่ยมาเล่าให้กับทุกคนฟังเนาะ เพียงแต่ว่าทั้งหมดที่ถูกพูดถึงมาทั้งหมดของโครงการมอนท็อกนี้เองนะครับ มันรวมไปทั้งพวกการทดลองเดินทางข้ามเวลาการควบคุมจิตใจ รวมไปถึงเก้าอี้ที่สามารถแบบใช้พลังจิตในการเปิดประตูมิติได้อีกด้วย ทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับ รวมไปถึงข้อมูลที่มีการรองรับเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นเพียงแค่พวกทฤษฎีสมคบคิดแล้วก็คำพูดที่ออกมาจาก คำบอกเล่าของบุคคลเท่านั้นเองนะแต่สิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือทฤษฎีสมคบคิดที่โยงเรื่องนี้เข้ากับโครงการลับอื่นของรัฐบาลสหรัฐเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายเลยโดยที่โครงการมอนท็อกนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในโครงการที่หลุดออกมาเหมือนกันนะครับโดยที่เรื่องราวนะครับมันก็ยังมีผลกระทบต่างๆต่อสังคมที่ออกมาอีกเยอะแยะมากมายเลยของสหรัฐอเมริกานะครับหลายที่เรื่องราวของโครงการมอนท็อกเนี่ยมันแพร่กระจายออกไปซึ่งเดี๋ยวก็อยากให้เพื่อนๆไปฟังกันต่อในวิเคราะห์เคสในวันนี้นะครับว่ามันจะมีอะไรกันบ้างและโครงการมอนท็อกนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะมีอยู่จริงหรือเปล่านะครับไปฟังกันต่อในวิเคราะห์เคส อี พี นี้ครับ
ใน part ของฝนวันนี้นะคะ เราก็จะมาดูกันต่อนะคะว่าโครงการที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยแท้จริงแล้วเนี่ยมันเป็นโครงการที่เกิดขึ้นจริงหรือเปล่านะ แต่ก่อนหน้านี้ก่อนที่โครงการ Montauk Project เนี่ยจะเป็นที่พูดถึงมากๆเลยนะ ก่อนหน้านี้มันจะมีอีกโปรเจกต์หนึ่งนั่นก็คือโครงการ mk ultra ซึ่งมันเป็นของ ซี ไอ เอ โดยความโด่งดังของโปรเจกต์นี้เนี่ยมันก็จะอยู่ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ ซึ่งว่ากันว่าโครงการนี้เนี่ยเอาไว้สำหรับทำการทดลองการควบคุมจิตใจ แล้วมันเป็นโครงการที่เกิดขึ้นจริงด้วยนะ มันเหมือนเป็นโครงการที่แบบสะกดจิตหรือแบบควบคุมคนอีกทีหนึ่งค่ะ โดยใช้ตัวยาหนึ่งนั่นก็คือตัวยา แอล เอส ดี แล้วก็มีทั้งเทคนิคการสะกดจิตต่างๆกับผู้ที่เข้าร่วมการทดลอง และแน่นอนนะคะว่าข่าวลือที่เกิดขึ้นในตอนนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นการทดลองที่ถูกต้องสักเท่าไหร่นัก เพราะว่ามันก็ไม่ได้รับการยินยอมอย่างแท้จริงนะจากผู้ที่เป็นหนูทดลองลักษณะประมาณนั้น มันเลยทำให้หลายคนนะคะเขาก็มองว่า Montauk Project เนี่ยจริงๆมันอาจจะเป็นโครงการภาคต่อของ mk ultra ของ ซี ไอ เอ หรือเปล่า หรือมันเป็นเหมือนกับโปรเจกต์ลูกของโปรเจกต์ก่อนหน้านี้อีกทีหนึ่ง แล้วก็โปรเจกต์นี้เนี่ยก็ย้ายมาอยู่ไว้ที่ฐานแคมป์ฮีโร่นะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจสอบของสาธารณะ ถ้าพูดง่ายๆก็คือมันเป็นโครงการลับนั่นแหละ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีประเด็นในเรื่องที่ว่าโครงการนี้เนี่ยมีการทำการทดลองติดต่อสื่อสารกับมนุษย์ต่างดาวได้อีกด้วย โดยหนึ่งในทฤษฎีที่น่าขนลุก โดยนักวิจัยบางคนในโครงการนี้นะคะก็อ้างว่าเคยได้ทำการสื่อสารกับมนุษย์ต่างดาวจริงๆ โดยทำการสื่อสารกับสิ่งมีชีวิตต่างดาวซิริอุสที่มาจากดาวโอไรออน วิธีการของเขานะคะใช้เครื่องขยายคลื่นสมองค่ะ แล้วก็ได้รับเทคโนโลยีจากต่างดาวมาด้วย ซึ่งเขาว่ากันว่าไอ้เทคโนโลยีที่ได้มาเนี่ยนะต่อมาเนี่ยก็ถูกนำเอาไปใช้ในโปรเจกต์ Montauk Chair อีกทีหนึ่ง และนอกจากนี้นะคะก็ยังมีการอ้างถึงบันทึกการทดลองอย่างหนึ่งด้วยนะคะว่าโครงการลับโครงการนี้เนี่ยเคยมีการเปิด portal ข้ามมิตินะคะ ถ้าจะให้พูดง่ายๆก็คือเหมือนกับมันเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการเปิดมิติอะค่ะแล้วในระหว่างที่ทำการเปิดมิติอันนั้นเนี่ยว่ากันว่ามันมีสิ่งแปลกปลอมเนี่ยหลุดลอดมาจากห้วงมิตินั้นกลับมายังโลกด้วย มีคนลือกันไปต่างๆนานาค่ะว่าสิ่งที่หลุดลอดออกมาจากการเปิดพอร์ทัลข้ามมิติอันนั้นเนี่ยมันคือมีสิ่งมีชีวิตที่เป็นแบบสัตว์ประหลาดค่ะหลุดออกมา แล้วก็เพราะว่าด้วยเหตุนั้นเนี่ยแหละมันเลยทำให้โปรเจกต์นี้เนี่ยจะต้องปิดลงอย่างกระทันหันแต่พอมาฟังจนถึงจุดนี้นะคะ เพื่อนๆก็ลองจินตนาการดูนะคะว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับหนังเลยเนาะมันเป็นโครงการที่แบบว่าทำโปรเจกต์ลับๆทำการทดลองลับๆแล้วปรากฏว่ามันมีสิ่งมีชีวิตแปลกปลอมหลุดรอดเข้ามาหรือสัตว์ประหลาดหลุดรอดออกมาจากมิติอื่นเนี่ยคือถ้าเป็นฝนเนี่ยถ้าไม่รู้วิธีการรับมือก็คงจะต้องใช้วิธีการเดียวกันนั่นคือปิดโปรเจกต์นี้ทิ้งซะแล้วก็ทำให้เรื่องนี้เนี่ยเงียบที่สุดนะไม่เผยแพร่ออกสู่สาธารณะ แต่นอกจากนี้ค่ะโครงการนี้เนี่ยมันก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะมันยังมีในเรื่องของประเด็นที่สามค่ะนั่นก็คือ Mountain Boy นั่นเองเขาว่ากันว่าโครงการนี้นะคะมันเป็นหนึ่งในโครงการที่ทำให้โปรเจกต์เนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์มากที่สุดเลยทีเดียวมีคนกล่าวอ้างนะคะว่ารัฐบาลเนี่ยได้ทำการลักพาตัวเด็กค่ะแล้วก็มาทำการทดลองนี้โดยเฉพาะซึ่งเป้าหมายก็คือ เขาพวกเขาเนี่ยต้องการฝึกให้เด็กๆโดยเป้าหมายของพวกเขานะคะก็คือการจับเด็กจากที่ต่างๆมาแล้วก็ทำการฝึกให้กลายเป็นทหารจิตหรือเครื่องมือควบคุมจิตใจนะเหมือนว่าโดนล้างสมองนั่นแหละแล้วก็ออกไปให้ทำภารกิจสั่งให้ทำนู่นนี่นั่นโดยที่แบบไม่มีเงื่อนไขถ้าพูดง่ายๆมันก็คือการสะกดจิตล้างสมองแล้วก็แบบใส่โปรแกรมหรือใส่คำสั่งเข้าไปให้เด็กแล้วก็ให้เด็กเนี่ยทำตามคำสั่งโดยที่ไม่คิดอะไรซึ่งถือได้ว่าการทดลองนี้เนี่ยถ้าหากว่ามันเกิดขึ้นจริงหรือมันมีจริงๆนะคะมันก็เป็นการทดลองที่โหดร้ายมากๆเลยนะเพราะว่ามันเป็นการฝึกให้มนุษย์เนี่ยไร้จิตใจแล้วก็ไร้ความรู้สึกมันเป็นเหมือนกับฝึกให้เป็นเครื่องจักรกลอะไรอย่างนั้นอะที่ทำตามคำสั่งอย่างเดียว แต่ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ค่ะมันก็ดูเหมือนกับว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่ฝนได้เล่าไปนะทั้งสามประเด็นที่หยิบยกมาขยายต่อให้กับเพื่อนๆฟังเนี่ยมันก็ดูมีความเป็นไปได้นะคะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ดูเหลือเชื่อด้วยเหมือนกันแต่ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ค่ะเรื่องราวนี้เนี่ยก็ถูกนำไปเป็นแรงบันดาลใจนะคะในการสร้างหนังสร้างภาพยนตร์หรือแม้แต่เกมมากมายเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็น Stranger Things นะคะที่เป็นซีรีส์ใน Netflix เนาะตั้งแต่ปี สองพันสิบหก จนถึงปัจจุบันนะคะเขาโครงเรื่องราวเนี่ยว่ากันว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากโปรเจกต์นี้ด้วยเหมือนกันแล้วเรื่องนี้นะคะพอไปอ่านเพิ่มเนี่ยก็ถึงได้รู้นะคะว่าจริงๆเนี่ยซีรีส์เรื่องนี้แรกเริ่มเลยเนี่ยก็จะตั้งชื่อเป็นชื่อโปรเจกต์ด้วยเหมือนกันนะแล้วเรื่องราวเค้าโครงต่างๆเนี่ยมันก็บังเอิญว่ามันเหมือนกับโปรเจกต์นี้ด้วยเหมือนกันแต่ภายหลังเนี่ยเขาก็ได้มีการเปลี่ยนชื่อนะคะเป็น Stranger Things มันเลยทำให้แบบหลายคนเนี่ยก็อาจจะเข้าใจได้ว่าเฮ้ยจริงๆมันไม่ได้ซีรีส์ที่แต่งขึ้นแหละแต่มันอาจจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆด้วยหรือเปล่านอกจากนี้ค่ะมันก็ยังมีหนังสือนะคะที่เขียนถึงเรื่องราวโปรเจกต์ลับนี้ด้วยนะคะซึ่งมีชื่อว่า The Montauk Project Experiment in Time ค่ะโดยหนังสือเล่มนี้นะคะจริงๆเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งเล่มเลยนะที่เขียนบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ ทฤษฎีสมคบคิดต่างๆค่ะที่เกี่ยวข้องกับโปรเจกต์นี้ว่ามีอะไรบ้างทำอะไรบ้างแล้วสุดท้ายมันเป็นยังไงนะคะแต่พอเรื่องราวเนี่ยมันถูกตีแผ่ออกมาเป็นหนังสือเนี่ยมันเลยทำให้โปรเจกต์ลับโปรเจกต์นี้นะคะถูกแพร่กระจายสู่สาธารณชนอย่างรวดเร็วค่ะพอคนรู้เยอะเข้าเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้หลายคนนะคะอยากที่จะไปหาความจริงกันต่อนะว่าเฮ้ยแบบมันเรื่องจริงหรือเปล่าเนาะแต่บางคนเนี่ยก็ปักใจเชื่อนะว่าเออถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงเนี่ยแล้วเขาจะเอามาเขียนเป็นหนังสือเป็นตุเป็นตะอย่างนี้ได้ยังไงในขณะเดียวกันค่ะก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับหนังไซไฟอย่างแบนชีปี สองพันสิบสาม ด้วยนะคะถึงแม้ว่าหนังไซไฟเรื่องนี้เนี่ยมันจะไม่ได้อ้างอิงโดยตรงนะว่าเอามาจากไอ้เรื่องโปรเจกต์นี้แต่ว่าด้วยเนื้อเรื่องหรืออะไรหลายอย่างเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกับเรื่องราวที่นำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ด้วยหรือพวกเกมนะคะต่างๆอย่างเช่นเกม The Control ค่ะจากค่าย Remedy นะซึ่งเกมเกมนี้เนี่ยก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการทดลองเหนือธรรมชาติค่ะแล้วก็มีแบบรัฐบาลมาปกปิดโปรเจกต์ลับซึ่งมันก็เหมือนกับสิ่งที่เราเนี่ยได้เอามาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังในวันนี้ด้วยเหมือนกันแต่ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ค่ะหลังจากที่เราได้ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับโปรเจกต์ลับอันนี้เนี่ยนะมันก็ยังคงมีบางอย่างที่ยังคงเป็นคำถามอยู่นะคะเช่นทำไมแคมป์ฮีโร่เนี่ยถึงปิดไปอย่างถาวรค่ะแล้วก็ไม่ได้มีคำอธิบายอย่างเป็นทางการที่ชัดเจนนะซึ่งอันนี้เนี่ยก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะว่าเฮ้ยเออแล้วโปรเจกต์เนี้ยจริงๆอะพวกแคมป์ฮีโร่เนี่ยคือมันจะเหมือนกับในหนังที่เราดูหรือเปล่าหรือมันมีจริงถึงขั้นขนาดนั้นไหมกับคำถามข้อที่สองค่ะที่น่าสนใจนะคะนั่นก็คือหนึ่งในนักเขียนค่ะที่เขาได้เขียนหนังสือเปิดเผยเรื่องราวเกี่ยวกับโปรเจกต์ลับนี้เนี่ยดูเหมือนกับว่านักเขียนเนี่ยสามารถจะเล่ารายละเอียดต่างๆนะคะ detail ของโครงการได้อย่างชัดเจนมากๆประหนึ่งกับว่าเป็นคนที่เคยทำงานอยู่ในโปรเจกต์นั้นแต่มันก็มีคนไปหาข้อมูลนะคะว่านักเขียนคนนี้หรือว่าเพรสตันคนนี้เนี่ย ไม่ได้มีรายชื่ออยู่ในเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ในโปรเจกต์นั้นแล้วทำไมถึงรู้เยอะขนาดนี้นะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามค่ะที่ยังคงไม่มีใครเนี่ยมาให้คำตอบนะหรือว่าแบบมีเหตุผลสนับสนุนนะคะว่าเออแล้วทำไมเขาถึงรู้เยอะขนาดนั้นและคำถามข้อที่สามค่ะที่น่าสนใจด้วยเหมือนกันนั่นก็คือเด็กๆค่ะที่ถูกทำการทดลองกับโปรเจกต์ลับเนี่ยเขาหายไปไหนนะคะซึ่งจากที่ได้ฟัง part ที่ไดมอนด์เล่ามานะคะรวมถึง part ส่วนขยายของฝนเนี่ยคือเราก็เชื่อได้นะคะว่าเออมันมีเด็กที่ถูกจับมาทำการทดลองจริงๆแต่ทำการทดลองเสร็จแล้วไปไหนล่ะอยู่ดีๆก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยนะคะแล้วณปัจจุบันนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีหลักฐานหรืออะไรให้เราแบบว่าตามสืบได้ต่อเลยอะว่าเด็กเหล่านั้นเนี่ยหายไปไหน แต่ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ค่ะ แน่นอนว่าฟังจะมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ย คือในใจลึกๆนะ ถ้าเป็นความเห็นส่วนตัวฝนเองเนี่ย ฝนก็เชื่อนะคะว่าโปรเจกต์นี้อาจจะมีจริงๆก็ได้นะ แต่รัฐบาลสหรัฐค่ะ ก็ไม่ได้ออกมายืนยัน และก็ไม่ได้เคยออกมายอมรับนะคะว่าโครงการนี้เนี่ยมีอยู่จริง ถึงแม้ว่าอีโปรเจกต์ลับหรือโครงการลับนี้เนี่ยมันจะถูกเผยแพร่อยู่ในสาธารณะเนี่ยมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็มีหลายคนเลยเนี่ยเชื่อด้วยว่าโครงการนี้เนี่ยมันมีจริง มันเลยทำให้โครงการลับโครงการนี้นะคะ มันเป็นเหมือนกับสัญลักษณ์นะคะ ว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องแหละที่ หรือมันเป็นอีกหนึ่งสิ่งแหละที่รัฐบาลเนี่ยไม่ได้อยากให้ใครรับรู้ แล้วก็ทำให้เรื่องราวเนี่ยมันจบลงแบบขาดหายไปซะดื้อๆ บางบางคนนะคะ ก็บอกว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่เรื่องแต่งแต่บางคนเนี่ยก็กลับเชื่อว่าเรื่องราวโปรเจกต์นี้เนี่ยมันคือเรื่องจริงที่ถูกลบออกไป แล้วเพื่อนๆนะคะที่ฟังจนมาถึงจุดนี้ล่ะคะคิดเห็นยังไงบ้างนะคะ โปรคิดว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีอยู่จริงหรือเปล่า หรือมันอาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง แล้วมันเป็นหลักฐานทางเทคโนโลยีอย่างหนึ่งที่มันล้ำมากๆ แล้วโลกเนี่ยยังไม่ได้อยากเปิดให้ใครรับรู้เนี่ยมันเป็นอย่างไหนกันแน่ ก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ แล้วเรื่องราวนี้เนี่ยก็จบลง
ก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวที่พวกเรานำมาเล่าให้กับทุกคนฟังเราเลย
เราสี่ก็สองคนเธอจะพูดอะไรล่ะ
ไม่เมื่อกี้พูดว่าเรา
เราเรา
ก็เรื่องราวในวันนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวเลยที่ใครหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยฟังแล้วกันเพราะว่าเรื่องราวโครงการลับของรัฐบาลสหรัฐเนี่ยจริงๆมันเยอะมากเนาะ
จริงแต่ถ้าที่ดังๆเหมือนอย่างฝนเองอะที่แบบได้ยินบ่อยๆก็คือ
อืม
Area ห้าสิบเอ็ด
อืม
อ่ะถ้าหลังจากนั้นคือไม่รู้อะไรเลย
อืม
ใช่จนกระทั่งแบบมาทำมาอ่านอันเนี้ยก็เลยรู้ว่าอ๋อจริงๆมันมีโครงการแบบนี้ด้วยเหรอ
อืม
แล้วก็ ตอนที่ฟังอะค่ะถ้าสมมติว่าเพื่อนๆจินตนาการไม่ออกเนาะว่ามันหน้าตาประมาณไหนอย่างเงี้ยในแต่ละเหตุการณ์หรือโครงการย่อยๆที่มันมีอยู่ในโครงการเนี้ยก็ถ้าใครได้ดูซีรีส์เนาะ
อืม
คือฝนว่ามันมันใกล้เคียงเนาะเออไออะไรนะ Stranger Things
อืม
ใช่ ก็รู้สึกว่าเออมันทำให้เราเนี่ยจินตนาการภาพได้ง่ายขึ้นว่าอ๋อโอเคมันประมาณนี้นี่เอง
อืมใช่แล้วก็เรื่องราวของการทำหนังทำซีรีส์หรือทำเกมต่างๆนานาส่วนใหญ่มันจะอิงมาจากเรื่องจริงไงเพราะว่าคนแบบเคยไปได้ยินแบบพวกพล็อตเรื่องไม่งั้นจู่ๆเขาจะเอามาจากไหนถูกปะล่ะ
อืม สรุปคือเธอเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงถูกไหม
เออ มันน่าจะเป็นเรื่องจริงอยู่แล้วเพราะไม่งั้นจู่ๆใครจะมโนขึ้นมาว่าเป็นเรื่องนี้นึกออกไหมเหมือนกับมนุษย์ต่างดาวอ่ะจู่ๆทำไมโมเดลของมนุษย์ต่างดาวถึงจะเป็นเหมือนกันหมดอ่ะคือเขาเรียกว่า The Grey เนาะเมื่อกี้ที่เล่าไปใน part ก็จะมีที่บอกว่าโครงการลับอันเนี้ยมันจะมีการติดต่อสื่อสารกับ The Grey The Grey ก็คือไอ้มนุษย์ต่างดาวที่เป็นหัวกลมๆแล้วก็มีตาสีดำใหญ่
อ๋อ
เออไอ้ที่เราเห็นเวลาที่พูดถึงว่าเอเลี่ยนเนี่ยแล้วเขาแล้วเขาทำรูปลักษณ์
เออใช่รูปนั้นจะโผล่ขึ้นมา
เออจะเป็นรูปนั้นเสมอเนี่ยทำไมไม่สงสัยแล้วว่าทุกคนถึงต้องวาดรูปเป็นรูปนี้ตลอด
อืม เออแล้วก็คิดเหมือนกันนะเพราะว่าจริงๆอ่ะเราก็รู้สึกว่ามนุษย์ต่างดาวหรือสิ่งมีชีวิตนอกโลกมันอาจจะเป็นอะไรก็ได้ที่ที่ไม่ใช่ทรงนั้นอ่ะแต่ตอนเด็กๆคือพอนึกถึงก็ก็วาดแบบนั้นเหมือนกัน
อืม อืมก็แสดงว่ามันจะต้องมีรูปลักษณ์อะไรบางอย่างที่อิงมาจากความเป็นจริงไง
อืม
อืมเพราะไม่งั้นจู่ๆทำไมทุกคนถึงจะต้องเวลานึกถึงเอเลี่ยนเนี่ยจะต้องเป็นเอเลี่ยนตัวนี้อะ
เอออันนี้ไม่รู้แฮะ
เออแล้วเวลาที่มีพวกคลิปที่ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ ทำหรือว่าคลิปที่มีการตัดต่อหรือทำปลอมทำอะไรเนี่ยก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ถ้าใครที่เคยแบบไปอยู่ตามในกลุ่มที่แชร์พวกคลิปมนุษย์ต่างดาวหรืออะไรเงี้ย
อืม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 
จะเจอจะจับมนุษย์ต่างดาวมาทดลองจับมานู่นนี่นั่นแต่ว่าก็จะเป็น
อืม
หน้าตาแบบนี้แหละกลมๆหัวกลมๆอะไรเงี้ยอันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังนะว่า
อืมอืมอืม ค่ะ
แสดงว่าไอโครงการลับเนี่ยน่าจะมีจริง
สรุปคือ คือมีมูลความจริง
อืม
เธอเชื่อว่าอย่างนั้น
อืม
อืม
อ่ะถ้าเพื่อนๆที่คิดว่ายังไงเนี่ยลองมาร่วมคอมเมนต์บอกพวกเราเนาะบางคนอาจจะรู้แบบเรื่องราวมากกว่านี้เพราะพวกเราเนี่ยไปสรุปมาเพียงแค่ว่าเป็นเรื่องมาเล่าให้กับทุกคนจะไม่ได้แบบเจาะลึกถึงขั้นว่ามันมีจริงมากน้อยขนาดไหน
อืม อืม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 
เออแต่ว่าก็ไม่แน่ถ้าวันหลังที่แบบเพื่อนๆสนใจมากๆอาจจะพยายามลองไปหาข้อมูลเพิ่มดู
อืมแต่ก็อย่างที่บอกว่าอย่าง part ของฝนใช่ไหมมันก็ขยายออกมาเนอะว่าแต่ละอันมันมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็เชื่อนะคะว่ามันเป็นเรื่องจริงอะไรเงี้ยค่ะแต่เพียงแต่ว่าไอ้คำถามที่ฝนทิ้งไปที่
อืม
part วิเคราะห์เคสเนี่ยถ้าเพื่อนๆฟังแล้วใครมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็สามารถเข้ามาร่วมพูดคุยกับพวกเรากันได้นะคะอย่างเช่นในเรื่องของที่ว่าตัวของนักเขียนหนังสืออย่างเงี้ยเขาเขียนเรื่องเนี้ยเป็นเล่มเลยนะ
อืม
แล้วก็บรรยายรายละเอียดว่ามันมีอะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่ละเอียดเกินแต่มีคนไปค้นมาว่าเอ่อแพสตันมั้งคนเขียนเขาไม่ได้ทำงานอยู่ที่องค์กรนี้เลยทำไมเขาถึงรู้ละเอียดขนาดนี้นะคะเอออันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจแต่ผลว่าคิดว่านะถ้ามันเป็นโครงการลับอะค่ะเจ้าหน้าที่ทุกคนมันก็ต้องรับด้วยหรือเปล่านึกออกไหมมันอาจจะไม่ได้มีฐานข้อมูลก็ได้ว่าแบบคนนี้ทำงานอยู่ที่โปรเจกต์นี้
อืม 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 อืม
อ่าอันนี้คือถ้าแบบความคิดเห็นส่วนตัวฝนนะกับอีกอันนึงค่ะก็คือเอ่อน้องอะไรนะมอนทันบอยชื่อโครงการชื่อว่าอะไร
มอนทอก
มอนท็อกเชียเฮ้ยเธอต้องตัดอีกเยอะเลย และคำถามสุดท้ายที่ทิ้งไว้ให้ก็คือมอนท็อกบอย
<laughs> มอน เออ
เออ
ก็คือในในคลิปเธอพูดมอนทอนหมดเลยเหรอ
ใช่ <laughs> เขินจังเลย เอาเป็นว่าเด็กที่ถูกจับไปทดลองนะคะหายไปไหนอะถ้ามันแบบจับล้างสมองจริงจนกลายเป็นแก๊งฮีโร่จริงๆอะไรเงี้ยที่แบบว่า
อืม แก๊งแก๊งฮีโร่คืออะไร
เอาก็ ตอนเราดูหนังฮีโร่อะคือ
อืม
มนุษย์ปกติถูกทำไปดัดแปลงยีนหรือพันธุกรรมให้กลายเป็นฮีโร่ถูกไหมอย่างเช่น
อืม X-Men
X-Men ด้วยเหรอ X-Men ก็ทดลองใช่ไหม
เอ้า ไม่ก็คือ
เราพูดถึงกัปตันอเมริกาก็ฮีโร่ไงก็คือกำลังจะบอกว่าเด็กที่ถูกจับไปทำฮีโร่เนี่ยมันมันจะเป็นเหมือนในหนังแบบนี้หรือเปล่าอันนี้คือคิดเอง
ไม่แต่อันนั้นคือมันใช้พลังจิตมันไม่ได้ใช้พลังร่างกายนึกออกไหมเรื่องที่เราเล่าอ่ะคือมันเกี่ยวกับใช้พลังจิต
ใช้จิต ใช้พลังจิตแต่ว่าควบคุมเด็ก
แต่อกัปตันอเมริกามันใช้พลังใช้พลังของของร่างกาย
แต่อันเนี้ยมันก็เอาเด็กไป ไปทำการทดลองนึกออกไหมแล้วก็ไป control เด็กอีกทีนึงแล้วก็สั่งให้เด็กไปทำหนึ่งสองสามสี่แต่ตอนเนี้ยคือเด็กพวกนั้นน่ะหายไปซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหายไปไหน
อืม อืม อืม
เอออันนี้ก็ก็สงสัยว่าเฮ้ยหรือมันจะเป็นเหมือนในหนังนะ
อืม
ที่แบบว่าอ๋อพอฝึกเสร็จปุ๊บก็กลายมาเป็นสายลับแล้วก็อาศัยอยู่ในโลกปกติแบบนี้หรอ
โดนจับที่ชุมพรแล้วมาทำงานที่กรุงเทพหรือเปล่าไอเด็กคนนั้นหรือเปล่า
<laughs> มันไม่ใช่สินี่จริงจังนี่พูดเรื่องจริงจังอยู่
เอาก็ชมว่าเป็นเด็กพิเศษไงไม่ดีเหรอ
ไม่ไม่เลยปิดรายการค่ะพอละแค่นี้แหละอื
ทำไมคนอุตส่าห์ชมว่าเป็นเด็กพิเศษมันไม่ดีไง
ม ไม่ได้ ไม่ชอบไม่ชอบแบบนี้ เอากลับมาทำงานกลับมาทำงาน
โอเคก็วันนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆที่แบบฟังแล้วคิดเห็นยังไงก็มาร่วมพูดคุยกับพวกเราเนาะแล้วก็วันนี้มุมกล้องมันอาจจะแปลกนิดนึงเพราะพวกเราแบบไปซื้อกล้องอันใหม่มาเป็น
ค่ะ อืม
Osmo เนาะคือไม่ได้ได้ค่าโฆษณาอะไรคือพอดีว่าซื้อมาจะเอาไว้มาถ่าย
อืมอืม อืม
vlog เวลาไปเที่ยวแล้วก็ไปดำน้ำทำนู่นทำนี่เพียงแต่ว่าเห็นว่ากว่าจะได้ไปเที่ยวมันน่าจะอีกนาน
อืม อืม อืม
ก็เลยเอามาใช้ถ่ายรายการถ้าสมมติว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรก็พิมพ์บอกว่าเออภาพมันสวยดีหรืออะไรก็ได้หรือบอกว่าโอเคใช้งานต่อไปได้แต่ถ้ามันไม่สวยก็ไม่ต้องพิมพ์ด่าก็ได้เอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกัน
<chuckles> ค่ะ เออ เออ แค่บอกว่าเปลี่ยนไปใช้กล้องเดิมเถอะครับ
แค่บอกว่าชอบกล้องอันเก่ามากกว่า
โอเค
เออจะได้ไม่เสียน้ำใจว่าอุตส่าห์เสียตังค์ซื้อมาแค่นั้นแหละ
ดิวค่ะ <laughs> ใช
โอ่เคก็วันนี้นะครับ
แต่ค่ะ
อ่ะเธอจะพูดเลย
อ่ะ ไม่ก็จะบอกว่าไม่ต้องคิดถึงนะคะลึกลับจับเล่ายังอยู่เหมือนเดิมก็ส่วนใหญ่หลักๆก็จะมีไดมอนด์เนาะที่ลงเป็น
อืม
short clip
ใน Facebook
ทั้ง YouTube Facebook TikTok ใดๆเขาก็ลงอยู่ทุกวันนะคะถ้าคิดถึงก็ดูคลิปสั้นรอกันไปก่อนส่วนคลิปยาวก็อาทิตย์ละครั้งเหมือนเดิมค่ะ
อืม
ตั้งไว้ประมาณนี้เนาะคนตัดฝากด้วยนะคะ
ใช่แล้ว ตอนนี้เพจ Facebook เนี่ยมีคนติดตาม หกหมื่นแล้ว
อู้ ยินดีด้วยนะเพราะว่าก่อนหน้านี้โดนปิดกั้นการมองเห็น
อืม บอกเฉยๆไม่ได้โม้ อืม
หนักมากตอนนี้กลับมาแล้วเนาะอืม
ใช่ก็เลยขยันลงทุกวัน
ค่ะ
ก็ถ้าเพื่อนๆที่แบบติดตามอยู่ก็ฝากไปติดตามเพจ Facebook ลึกลับจับมาเล่าด้วยนะครับก็พยายามลงนู่นนี่นั่นอัปเดตอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับก่อนจะลาไปถ้าเพื่อนๆที่ชอบเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้ก็อย่าลืม
ได้เลยครับ กดไลค์กด subscribe เหมือนเดิมค่ะเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะจ๊ะ
ใช่แล้วครับจะได้ไม่พลาดเวลาที่พวกเราลงคลิป อี พี ใหม่ๆที่น่าสนใจแบบนี้ในทุกๆอาทิตย์นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยพวกเราก็ต้องขอลากันไปก่อนเนาะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ